ต่อไปข้อ 8 หากกำหนดให้สิ่งอื่นๆคงที่เมื่อราคาหมูแพงขึ้น กระทบกับอะไรบ้าง หมูแพงความต้องการหมูก็จะ น้อยลงเอ้ยข้อกอนี่น้อยลงวะเนี่ย มากขึ้นก็ผิดถูกป่ะมันต้องน้อยลงอุปสงค์ในการซื้อน้ำมันหมูจะมากขึ้นก็ไม่มากขึ้นหรอกเพราะว่าน้ำมันหมูกับหมูมันเอามาจากที่เดียวกัน ข้อนี้ก็ต้องตอบข้อคอควาย อุปสงค์ในการซื้อน้ำมันพืชจะมีมากขึ้นเนื่องจากว่า น้ำมันพืชกับน้ำมันหมูนั้นเป็นสินค้าที่ใช้ทดแทนกัน ใช่ป่ะ อ้าวแล้วน้ำมันใส่ผมอ่ะ ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลยนะน้ำมันใส่ผมอ่ะ